โยโยโย่บ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลนี้นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีสามตรงครับฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสลีลอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับแซงเอเตียนอันดับสิบเจ็ดลีลเนี่ยสี่สิบสองแต้มนะครับจากการชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้ไปเจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มแกลกมงฟุตไปสี่ต่อศูนย์นะครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยครับแล้วฟอร์มดีด้วยครับปากหลังอย่างโชเซ่ฟอนเต้คุมเกมรับตรงกลางมีเรนาโตซานเชสนะครับแนวรุกมีโชนาตองบัมบ้าโจนาธานเดวิดแล้วก็รวมไปถึงฮาเตมเบนอักฟานะครับก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงฝั่งของแซงเอเตียนครับยี่สิบห้าแต้มจากการชนะหกเสมอเจ็ดแพ้สิบสี่ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเม็ดมา หนึ่งศูนย์ ครับปัญหาคือโรแมงอามูมาแนวรุกตัวเก่งดันมาเจ็บนะครับลงไม่ได้ตัวหลักเมดี้กาเมราเรอัดบูดาบูสนะครับรวมไปถึงอาโนนอร์ดินครับ เกมแรกที่เจอกันเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของแซงเอเตียนนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ลีลเหนือกว่าผมมองว่าลีลเริ่มกลับมาคืนฟอร์มแล้วครับหลังจากที่แชมป์เก่าออกสตาร์ทได้ย่ำแย่นะครับไปจมอยู่ครึ่งล่างของตารางมานานครับช่วงหลังเริ่มเครื่องติดแล้วครับและจะว่าไปยังมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับตามหลังโอลิมปิกมาร์เซย์อันดับสามแค่ห้าคะแนนครับแล้วเหลือเกมเล่นอีกมากมายครับมากกว่าสิบนัดดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าวัดไปที่ลีลครับเล่นในบ้านด้วยครับเกมรุกกลับมาท็อปฟอร์มนะครับหนึ่งประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์แชมป์เก่าลีลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้เด็ดๆครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย